อยากทำชีวิตให้มีค่า จะทำชีวิตให้มีค่าใจจะเหนื่อยท้อในบางคราชีวิตยังคงต้องไป ให้ได้เรียนรู้ในทุกสิ่ง เพื่อให้ชีวิตได้เข้าใจมันจะหนักยากเย็นเพียงใด จะขอลองดูสักที จะมีความรักให้คนทั้งโลกด้วยหัวใจ มันคือความหมายในใจที่มี เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง เวทีชีวิตที่ฉันตั้งใจก็จะไป ให้ถึงปลายทางไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะหนักฉันต้องเผชิญด้วยใจที่มี จะปล่อยชีวิตให้ก้าวไป เพื่อให้ชีวิตได้เข้าใจมันจะหนักยากเย็นเพียงใด ก็ขอลองไปสักที จะมีความรักให้คนทั้งโลกด้วยหัวใจ มันคือความหมายในใจที่มี เวทีชีวิตที่ฉันก้าวเดินเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง เวทีชีวิตที่ฉันตั้งใจก็จะไป ให้ถึงปลายทางไม่ว่าจะเหนื่อยหรือจะหนักฉันต้องเผชิญด้วยใจที่มี ที่ฉันจะต้องไป จะหนาวเพียงใด จะเดินไปตามความฝัน เว ชีวิตที่ฉันก้าวเดินต้องเผชิญกับหนทางไกลไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไรต้องมีสักครั้ง เวทีชีวิตที่ฉันตั้งใจก็จะไป ให้ถึง
เอาละฮะขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับพวกเธอด้วยนะครับ สวยมากนะครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์ครับมีใครที่โดนใจอาจารย์ไหมฮะ เดี๋ยวนะขอเสียงไมค์ให้อาจารย์หน่อยฮะ อะไรนะครับ
ขอยืนอีกรอบหนึ่งขอยืนอีกรอบ
เป็นไงครับอาจารย์
ขอยืนอีกรอบหนึ่ง
ขอยืนอีกรอบหนึ่ง
มีคะแนนเท่ากันอยู่3คนขอยืนอีกรอบหนึ่งแต่ต้องมายืนทั้งหมดเขาจะไม่ให้รู้ว่าเป็นใครขอยืนหน่อยตอนนี้มีคะแนนเท่ากัน 3คน
3 คน พอแล้วฮะ อีกทีหนึ่งได้อีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ ครับ
ขอไปยืนบนนี้เลยเพราะคะแนนเท่ากันอยู่3คนแล้ว
ยืนวันนี้เลยเหรออาจารย์โอเคได้ฮะเชิญเลยฮะ
ใช่ แต่ไม่กล้าบอกว่า3เบอร์ไหนไม่อยากให้รู้
แต่ชอบคนที่สะบัดผมนะฮะอาจารย์ ผมชอบมากเลยฮะจะอยู่ไหนนะฮะผมมองอย่างข้างบนจะอยู่ไหนฮะน้องคนไหนหมายเลขอะไรนะฮะ หมายเลขอะไรนะฮะ47ใช่ไหมฮะโอ้โหโดนใจมากเลยฮะคนนี้สะบัดตรงหน้าพี่หน่อยสิจ๊ะ มาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่แทรกไปด้านนี้ดีกว่า เอาเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ทั้งหมดนี่คือ58หมายเลขนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการคัดเลือกนะครับเหลือ30ท่านเท่านั้นนะฮะที่จะเข้าสู่ในรอบต่อไปนะครับ
แถวหนึ่งลงได้เลยค่ะแถวหนึ่งลงไปเลยค่ะขอจะดูแถวที่สองค่ะแถวหนึ่งลงนะคะ
เราจะตัดออกครึ่งหนึ่งเลยนะครับเราจะคัดออกเลยนะฮะ ในการประกวดรอบแรกนี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ลงค่ะลงค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ลงได้ค่ะ
ลงเลยครับ
โอเคค่ะขยับขึ้นมาค่ะ
เชิดไว้จ้ะเชิดไว้เชิดไว้ตาจิกไปที่อาจารย์ไว้ จิกไว้คะแนนจะมาตอนนี้แหละ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
น้องปอยเป็นไงบ้างคะรุ่นน้องๆอะไรนะคะ ขอเสียงไมค์ให้กับคณะกรรมการด้วยนะครับขอเสียงไมค์ขึ้นด้วยฮะ
ขึ้นมาค่ะ
ก็ ได้ยินไหมคะปีนี้สวยทุกคนค่ะ
ได้ยินค่ะ สวยทุกคนเลยนะฮะ
แล้วก็การศึกษาก็หลากหลาย แล้วก็ถือว่าเก่งหลายคนเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ครับนะฮะแต่สวยสู้น้องปอยไม่ได้เลยครับที่ไม่เห็นใครในนี้เลยนอกจากน้องปอย
เทคนิค
เกรดเปลี่ยนรสนิยมเหรอ
นะครับ อ๋อครับอาจารย์พอดีอาจารย์
อย่ามา
ฮะ
เห็นอาจารย์ด้วยครับเห็นน้องปอยและอาจารย์นะ
ไม่สมัยนี้เนี่ยผู้ชายมันมีน้อยอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับอาจารย์ครับ
อย่ามาเปลี่ยนรสนิยมแถวนี้นะ
ได้ฮะอาจารย์
เด็กผู้หญิงที่เรียนนิเทศนะไม่มีทางหาผัวได้นะบอกให้ดู
ครับ ครับ
ผู้ชายนิเทศเป็นกระเทยหมดแล้ว
ครับอาจารย์ขอบคุณมากที่ตอกย้ำมา น้องปอยจะขาวไปไหนจ๊ะตรงช่วงอกนี่ลงแป้งหรือเปล่าจ๊ะหรือผิวธรรมชาติ
ทางนี้ก็มีนะกริด
ผิวธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาตินะคะ
ไปล่าสี
ทางนี้ก็มีนะครับ
ครับ
นี่
น้อง
อะไรครับ
ถ้าพรุ่งนี้ได้ยินข่าวว่ากริดถูกฉีกอกไม่ต้องแปลกใจเลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
น้อง กริดทางฝั่งนี้ก็ได้นะครับทางนี้ก็สวยนะครับ
ครับ โอ้โหนะฮะ
น้องมิกน้องมิกนะคะ
น้องมิกน้องมิกครับพี่ก็เห็นน้องมิกอีกคนหนึ่งนะครับ เอาละฮะ
เพิ่งรู้ว่าตัวอันตรายอยู่ตรงนี้เองนะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
เส้นนี้สวยหมดเลยนะฮะ
ปีนี้สวยจริงๆนะฮะสำหรับ Miss Tiffany Universe นะครับ 2011 นะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพวกเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ สักครู่เดียวครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี้เราจะมีการประกาศแล้วนะครับว่าใครจะได้ ผ่านเข้ารอบนะฮะเป็น 30 คนนะในปี 2011 นี้นะครับเราจะคัดออกครึ่งหนึ่งเลยครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับระหว่างที่คณะกรรมการเนี่ยนะครับประมวลคะแนนกันอยู่เนี่ยนะฮะเราจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับได้เจอกับเธอคนนี้ครับผมบอกเลยนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยเจ๋งมากนะฮะที่เอาน้องคนนี้มาตรงนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะฮะเธอคือผู้ที่เข้ารอบนะครับ semi-final นะฮะใน Thailand Got Talent นะครับตอนนี้คลิปของเธอถูกโหวตเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะของทั้งประเทศแล้วก็ดังไปถึงอังกฤษแล้วนะฮะจับตาเธอให้ดีขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบลด้วยครับเชิญเลยครับ